สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด บอร์ดสปสช.เคาะแล้ว สามสิบ รักษาทุกที่ เริ่ม หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ประชุมคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือบอร์ดสปสช.ได้เห็นชอบข้อเสนอเพื่อยกระดับระบบประกันสุขภาพแห่งชาติ กรณีผู้มีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทอง หรือ สามสิบ บาท สามารถไปรับบริการที่ไหนก็ได้ ดำเนินการเร่งด่วนใน สี่ เรื่องด้วยกันดังนี้ หนึ่ง ประชาชนเจ็บป่วยไปรับบริการกับหมอประจำครอบครัว ในหน่วยบริการปฐมภูมิทุกที่ ในระบบบัตรทองตามนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ โดยเป็นการเริ่มที่บริการระดับปฐมภูมิ เบื้องต้นนำร่องในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล สอง ผู้ป่วยในไม่ต้องกลับไปรับใบส่งตัวเดิมผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองที่เข้ารับการรักษาตัวเป็นผู้ป่วยภายในโรงพยาบาล มีส่วนหนึ่งต้องนอนรักษาตัวต่อเนื่องด้วยสาเหตุทางการรักษา ซึ่งในกรณีที่ใบส่งตัวครบกำหนดในการใช้สิทธิ์บัตรทองต่อเนื่อง ผู้ป่วยหรือญาติต้องกลับไปยังหน่วยบริการประจำเพื่อขอใบส่งตัวใหม่ เกิดความไม่สะดวกและเป็นปัญหา โดยเฉพาะผู้ป่วยที่อยู่ต่างจังหวัดดังนั้นเพื่ออำนวยความสะดวกในกรณีนี้ สปสช.ได้ปรับระบบให้ผู้ป่วยในสามารถรักษาต่อเนื่องได้ทันที ตามการวินิจฉัยของแพทย์ โดยไม่ต้องมีใบส่งตัว ใช้เพียงบัตรประชาชนตรวจสอบตัวตนผู้ป่วย ซึ่งจะนำร่องในพื้นที่เขตเก้านครราชสีมา ถือเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆครับ เพราะไม่ว่าคุณจะไม่สบายอยู่จังหวัดไหนก็เข้ารักษาได้ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ